สวัสดีครับ อยู่กับผมป๊อปปี้แป๊บครับ นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำครับราคามีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ครับ เห็นในไลฟ์ถามกันบ่อยจังครับโอ้โหขี้เกียจตะโกนนะครับผมพูดบ่อย วันนี้มาทำคลิปแนะนำจบทีเดียวครับผม อันนี้เป็นพระขันเขาควายเผือกนะครับผมรอยจานหลวงพ่อพัฒน์แท้นะครับผม รอยจานหมึกทองหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่ครับทำจากเขาควายเผือกทอมชุดนี้นะครับ550 บาทรวมจัดส่งให้นะครับ550 บาทรวมจัดส่งให้ครับมีอยู่2อันครับติดจองเป็น1อันครับจากน้องคนนั้น นะจองผม ไว้นะครับ แล้วก็ มาครับ เป็นไตรมาสนะครับผมนี่ครับ เป็นมีดหมอไตรมาสหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นี่โฟกัสครับ ไตรมาสนะครับ ไตรมาส66นะครับสร้างทั้งหมด599เล่มนะครับผม นะ เก็บได้ก็เก็บครับจัด ไตรมาสรุ่นสุดท้ายครับปลุกเสกทั้งหมด3เดือนเต็มนะครับผมนี่เลข28ครับใครตามหามาพร้อมกับบัตรรับประกันนี่นะครับ เล่มต่อไปครับ เป็นมีดสาลิกาครับออกวัดวาระปกตินะครับผมหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมนะครับ นี่ครับสาลิกาเล่มเล็กใบ 1.5 นิ้วนะครับผมเล็กๆครับสเปคใครนะครับผมนี่ครับ ต่อโค้ดพัด101นะครับผม พัด100นะครับนี่ครับ ครับเล่มนี้เปิดแบ่งอยู่ที่650 บาทครับ650 บาทรวมจัดส่งให้นะครับผม แล้วก็เล่มนี้ครับรุ่นปาฏิหาริย์ครับ หรือว่าปาฏิหาริย์เสือเพ่นครับหรือว่าปาฏิหาริย์100 ปีครับ จะสร้างทั้งหมด 2.5 นิ้วจะสร้างทั้งหมด899 เล่มนะครับรันเลข code number นะครับผม นี่ครับ324รุ่นนี้จะไม่มีตอกโค้ดนะครับผม แต่เป็นรันเลข code number นะครับปลุกเสกทั้งหมด2วาระครับ364นะครับ364นะครับปลุกเสกทั้งหมด2วาระปาฏิหาริย์100 ปีครับ แล้วก็นี่ครับเป็นมีดออกวัดวาระปกตินะครับสาลิกาด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนี่ นะครับ ต่อโค้ดพัด101ครับพัด100ครับพัดปี65นะครับ รับประกันแท้ให้นะครับเล่มนี้เปิดแบ่งอยู่ที่900รวมส่งให้นะครับพี่ๆเปิดแบ่งอยู่ที่900รวมส่งให้นะครับ แล้วก็นี่ครับทีเด็ดอีกอันนึงครับ ไตรมาสครับ ไตรมาสนะครับ ปี66ครับไตรมาส66เลข59พิเศษตอก2โค้ดครับ นี่ครับพิเศษตอก2โค้ดไตรมาสครับผม59นะครับนี่ มีดหมอหลวงพ่อพัดเริ่มราคาขึ้นนะครับเก็บได้ก็เก็บนะครับหมดชุดนี้ผมก็ว่าราคาขึ้นนะครับผมว่าผมจะขายราคานี้ปล่อยแบ่งราคานี้ไม่ได้นะครับ เก็บได้ก็เก็บนะครับเล่มนี้อยู่ 2,250 บาทนะครับเก็บได้ก็เก็บก่อนนะครับพร้อมกับบัตรรับประกันนะครับผม1ใบนะครับผมนี่ครับ ไตรมาส66ให้ดูความสวยครับ 2,250 แล้วก็ฝากอีกเล่มหนึ่งนะครับ รุ่ <coughs> นฉลองหอระฆังครับ นะครับปี63นะครับพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับ เล่มนี้ผมเปิดแบ่งอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ 2,550 บาทรวมจัดส่งให้นะครับพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับ ไม่ชัดเลยกล้อง นะไม่ต้อง นะครับนี่ครับพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับ เลข705นะครับผมปี63นะครับรุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับ ฉลองหอระฆังนะครับ 2,500 บาทนะครับรวมจะส่งให้ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe คนที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าพี่ๆที่เพิ่งติดตามด้วยนะครับ ยังไง รักช่องนี้น้อยๆแต่ให้รักนานๆนะครับผมนะ ช่วยอุดหนุนจะได้เป็นกำลังใจหรือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามจะได้เป็นกำลังใจครับปิดเสียงกระดิ่งเลยนะครับผมกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปแล้วก็หาวัตถุมงคลมีดหมอของพัดมาแบ่งปันต่อไปนะครับผม ในวันนี้ป๊อปปี้แป๊บขอตัวกราบลาสวีดัสสวัสดีนะครับผม bye bye นะครับทุกท่าน bye bye ครับผม